ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่
ครับ ว่านอน
ครับครับครับพี่ผมจะขออนุญาตบันทึกเสียงเพื่อไปแจ้งให้พี่น้องทหารผ่านศึก ได้ทราบครับว่า เงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทของพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยมันมีความคืบหน้ายังไงครับพี่
ก็ขอสวัสดีพี่น้องสมาชิกพี่น้องที่ถือบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกชั้นที่2 3 4สำหรับบัตรชั้นหนึ่งก็คือพี่น้องของเราแต่ในพรบฉบับนี้พี่น้องบัตรชั้นหนึ่งนี่ก็รู้กันแล้วเนาะเขาเอาตัวรอดแล้วเราไม่เอามากล่าวถึงหรอกเอา2 3 4นับแต่เวลาย้อนหลังไปเกือบ5 ปีที่แล้ว ที่001 002ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อ ดำเนินการทางกฎหมายเพื่อให้พี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้น2 3 4ได้รับการดูแลจากรัฐบาลบ้างเท่านั้นเอง
ครับ
ทีนี้ก็ สงครามที่เราทำกันเรียกว่าสงคราม5ทัพ
ครับ
สงคราม5ทัพก็หมายความว่าเมื่อครั้งแรกเราเสนอล่ารายชื่อเสนอขออนุเคราะห์เงินผดุงเกียรติคนละ 3,000 บาท ต่อสภา
ครับพี่ ครับ
ต่อมาก็โดยสสเต้ในสมัยนั้นท่านเป็นสสอยู่ก็รวบรวมสส20 คนยื่นร่างพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเข้าไป แต่ว่านายกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านยุบสภาสภาหมดสมัยซะก่อน
ครับ
มันมาเลือกตั้งนายกใหม่แล้วมันก็เกิน60 วันร่างหนึ่ง ศึกทัพหนึ่งก็พ่ายแพ้ไป
ครับ
สงครามทัพที่สองก็002ยกร่างกฎหมายขึ้นมาเสนอเข้าไปในสภา ผ่านการ ล่ารายชื่อ 10,000 รายชื่อสนับสนุนร่างครบเรียบร้อยลงประชามติครบเรียบร้อยส่งไปแล้วนายกเศรษฐาท่านไม่ลงนามรับรองเราก็แพ้ไป
ครับ
สงครามครั้งที่สองครั้งที่สามก็002ยกร่างเรียกว่าร่างพระราชบัญญัติเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกชั้น2 3 4คนละ 3,000 เสนอไปแต่ว่าท่านประธานวันนอร์ท่านพิจารณาแล้วไม่เข้าหมวด3หมวด5ของรัฐธรรมนูญมันก็ตกไป
ครับ
สงครามครั้งที่5ด้วยหัวใจของนักรบที่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมทิ้งความหวังของพี่น้องทหารผ่านศึกที่ยังลำบากอยู่ ขอเน้นคำว่ายังลำบากอยู่คนที่พอมีอยู่มีกินแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ครับ
เขาเหล่านั้นไม่ใช่พี่น้องคลานตามกันมากับ002หรอก แต่เขาเหล่านั้น คือพี่น้องร่วมรบแม้จะต่างเราต่างสถาบันกันเราคือพี่น้องร่วมรบ002ก็เลยทิ้งอุดมการณ์ทิ้งความหวังของพี่น้องไม่ได้ยกร่างกฎหมายฉบับที่5ศึกครั้งที่5 ยื่นเข้าไปเมื่อวันที่ 30 เมษายน
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นทางการจากทางสภาแล้วว่าเข้าหมวด 3 ให้ดำเนินการต่อไปเพื่อจะให้เข้าหมวด 5 นั่นคือการล่ารายชื่อประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประชาชนไม่จำเป็นต้องเป็นทหารผ่านศึกลูกเมียหลานเหลนอายุ 18 ปีขึ้นไปทุกคนเนี่ยสามารถลงได้หมด
ครับ
นะโดยใช้เอกสารที่ส่งให้เนี่ยปริ้นออกมาแล้วถ่ายเอกสาร1ใบต่อ1คน
ครับ
เขียนชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ครบถูกต้องอ่านง่ายและให้เจ้าของข้อมูลนั้นเซ็นข้างล่างตรงรูปไข่ปลาที่ทำเอาไว้นั่น
ครับ
ใบละคน ไม่ต้องเก็บเอกสารใดๆไม่ต้องเก็บสำเนาบัตรประชาชนเข้ามาอย่าเก็บขอเขาดูเฉยๆนะ
ครับ
นั้นแน่ เมื่อ รวบรวมได้ครบ 10,000 รายชื่อส่งเมื่อรวบรวมได้บางคนได้5ใบ10ใบก็ส่งมาตามที่อยู่002 002จะนำเข้าสภาเป็นรอบๆไปรอบละ 5,000
ครับ
เมื่อครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว002ก็จะขอปิดระบบของสภา เพื่อทำหนังสือปาดหน้าให้ประธานสภา ส่งร่างพระราชบัญญัติไปให้นายกรัฐมนตรีลงนามรับรอง
ครับ
เมื่อนายกรัฐมนตรีลงนามรับรองแล้วตีกลับมาที่สภาถึงจะเอาเข้าอภิปราย เมื่ออภิปรายแล้วชั้นรับหลักการชั้นแปรยติจะได้หรือไม่ได้ได้เท่าไหร่ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีจะทำยังไงก็ไปถกไปเถียงกันในสภา นั่นขั้นตอนของมัน เมื่อสภาเห็นชอบแล้วลงมติเห็นชอบแล้วก็ ส่งให้ประธานสภานำขึ้นทูลเกล้าเพื่อลงพระปรมาภิไธย เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วถึงจะประกาศในราชกิจจาบังคับใช้
ครับ
นั่นแหละเราถึงจะได้ ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้มันเหนื่อยนะแต่ว่า เราก็ต้องทำเพื่อพี่น้องเราถ้าไม่ทำก็ยังไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำให้เราเลย
ครับ
แล้วก็ฝากพี่น้องว่าไม่ใช่ข่าวหลอกไม่ใช่เขาไปเอาข้อมูลบางคนก็ยังคังขาแก๊งคอเซ็นเตอร์หรือเปล่าเดี๋ยวถูกดูดเงินหมดบัญชีแต่ท่านมีเงินในบัญชี5 ล้าน 10 ล้านแล้วนอนแทกเหงือกอยู่บ้านเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอก พูดตรงๆเนี่ยไม่เพราะหรอกแต่พูดตรงๆฟังง่ายๆแต่ถ้ามันยังไม่มีมันไม่มีหรอกข้อมูลตัวนี้ถ้าสมมติว่าคุณนนท์เป็นคนตัวแทนในจังหวัดสุพรรณไปขอเขาก็ต้องคุณนนท์ต้องเก็บรวบรวมอย่างดีแล้วใส่ซองปิดผนึกส่งถึง002
ครับ ครับ
002ตรวจสอบแล้วปิดผนึกซองส่งเข้าสภาสภา เขาคีย์ข้อมูลเลขประจำตัวประชาชนไปยังกรมการปกครองว่าบุคคลคนนี้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่อคุณสมบัติครบถ้วนแล้วเขาก็เอาข้อมูลของท่านใส่เครื่องปรืดเดียวมันก็ออกมาเป็นฝอยหมดแล้วเขาทำลายทิ้งทันที
ครับ
ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเขาจะดูดเงินในบัญชีโน่นนี่นั่นไม่ต้องประวงหรือเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่มีทาง นะผมรับรองอันฝากพี่น้องด้วยถ้าใครได้ฟังรายการของคุณนนท์หรือฟังเทปของ002ที่คุณนนท์นำ
ครับ
เผยแพร่ให้พี่น้องได้รับฟังกันเนี่ยก็ขอความร่วมมือด้วยบอกประชาชนให้เข้าใจ
ครับ
ครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งครับ เอกสารที่ให้กรอกเนี่ย มีเงื่อนกำหนดเวลาไหมครับว่าภายในวันที่เท่าไหร่
คือ <laughs> พูดให้ฟังคร่าวๆพูดความในใจเนาะ
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยการเสนอร่างกฎหมายภาคประชาชนเนี่ย ในการรวบรวมรายชื่อ 10,000 รายชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับประชาชนเขาให้เวลาไม่เกิน1 ปี
ครับ
ไม่เกิน1 ปีแต่เมื่อคืนนี้ที่002ประชุมคณะกรรมการทางไลน์กันหมดแล้วเนี่ย นับหนึ่งจากวันนี้ไป30 วัน002ต้องการ 20,000 รายชื่อ
ครับ
ภายใน30 วัน30 วันวันนี้วันที่30ก็วันที่30เดือนหน้า
ครับ
เฉพาะของเราเราจะปิดระบบ เพราะอะไรเพราะเราต้องการทำให้เร็วที่สุดไง
ครับ
คนแก่ตายลงทุกวันทหารผ่านศึกตายทุกวันมันรอกันได้ที่ไหนอ่ะ ถ้าหากเราร่วมไม้ร่วมมือเฉพาะตัวทหารผ่านศึกบัตรชั้น2 3 4เองก็600,000 กว่าคนแล้ว
ครับ
ยกเว้นมึงจะไปแบ่งเขาแบ่งเรากันอยู่เท่านั้นเอง
ครับ
ถอดทุกอย่างทิ้งให้หมดเถอะเหลือแต่หัวใจนักรบแล้วมาช่วยกันดีกว่า
ครับ
ดีไหมนนท์ว่า
ผมว่าก็ดีในแง่คิดมุมมองของพี่ต่อยผมว่ามันก็ดีทีนี้หลังจากที่กรอกเอกสารเสร็จเนี่ยเราไม่ต้องถ่ายเอกสารบัตรประชาชนหรือว่าบัตรทหารผ่านศึกใช่ไหมเอาเฉพาะเอกสาร
ไม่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 
ฉบับดังกล่าว
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับใช่ครับกระดาษ A4 ใบเดียวนั่นแหละแบบนั่นแหละ
ครับ
เขียนชื่อนามสกุลลงแล้วก็เขียนเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงแล้วให้เขาเซ็นชื่อข้างล่างเท่านั้นพอไม่ต้องเก็บอะไรแนบมาเลย
ครับ ครับทีนี้
ถ้าใครไปบอกว่าต้องเก็บสำเนาโน่นนี่นั่นไม่ใช่กลุ่มพวกเราและของปลอมบอกประชาชนได้เลยไม่ต้องให้
อ๋อครับผม แล้วกรณีที่บอกว่าต้องทำประชาพิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันต้องทำไหมครับหรือยังไง
ทำสิทำสิพอเนี่ยขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้องสู้กันแรงเนี่ยมันจะตกไม่ตกเลยก็คือขั้นตอนการวินิจฉัยของท่านประธานสภา
ครับ
แต่ทีนี้ประธานสภาท่านวินิจฉัยแล้วว่าไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายใดหรือไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหมวด 3เนี่ยเราก็ชื้นแล้วทีนี้ก้าวสำคัญเราผ่านแล้ว
ครับ
ก็เมื่อรวบรวมรายชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านประธานสภาก็จะส่งไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสมคิดเชื้อคงก็จะมีหนังสือสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในขณะเดียวกันทางสภาพี่ก็จะทำหนังสือขอให้เปิดระบบรับฟังความคิดเห็น
ครับ
ก็นั่นคนละเรื่องคนละล็อตกัน
อ๋อครับ
พอลงความคิดเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน่วยงานกระทรวงกลาโหมกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสำนักกฤษฎีกาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทำหนังสือตอบไปว่าเห็นสมควรด้วยที่จะให้มีกฎหมายดูแลทหารผ่านศึกบัตร2 3 4นี้หรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่เหตุผลเขานะ
ครับ
ตีกลับไปถึงคุณสมคิดเชื้อคงแล้วนั่นแหละถึงจะส่งให้นายกลงนาม จะลงหรือไม่ลงก็ลุ้นกันตรงนั้นอีกที
ครับ
ถ้าลงก็กราบขอบพระคุณท่านคือวีรบุรุษของทหารผ่านศึกในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ถ้าท่านไม่ลงนามเห็นชอบท่านก็คือองคุลิมานในหัวใจและสายตาของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ครับ
ผมบอกคุณแค่ บอกได้แค่นี้ ไม่ว่าให้ใครเสียหายแต่ความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ ครับ
ที่ผมก็คอยจะให้ได้อ่ะ
เออใช่ใช่ครับทีนี้
<laughs>
ครับเออ ความคืบหน้าครั้งนี้ในแง่คิดมุมมองของพี่ต่อยหรือว่า002เนี่ยคิดว่าโอกาสที่จะ ได้รับความอนุเคราะห์เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนครับ
คือถ้าถามอย่างนี้ก็ถ้าตอบแบบตรงไปตรงมาไม่เอาใจตัวเองไม่เอาใจพี่น้องนะนนท์นะ
ครับ
ก็ โอกาสเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เท่ากัน
ครับ
แต่ทีนี้เรามาวิเคราะห์จากเหตุผลแล้วนับจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนพี่น้องอยู่ในสภาและหลายคนเริ่มรู้จักและก็รู้ข้อมูลที่เป็นจริงมากขึ้นเกี่ยวกับทหารผ่านศึก
ครับ
ฉะนั้นเมื่อคุณรู้ข้อมูลว่าเขาทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาในอดีตวันนี้เขาแก่เฒ่าแล้วอายุเยอะแล้วเขาลำบากลำบนคุณจะไม่ช่วยเหลือเขาคุณจะไม่ใจดำเกินไปเหรอ
ครับ
เราจึงคาดหวังกับพี่น้องตัวแทนของปวงชนชาวไทยที่ทำหน้าที่อยู่ในสภาอันทรงเกียรติ จะหันกลับมาดูแลและให้ความเห็นชอบกับพรบฉบับนี้ ถ้าหากคุณ จะเลือกไม่เห็นชอบก็เป็นสิทธิ์ของคุณเราเคารพ
ครับ
เท่านั้นเองเราจะไปตัดสินว่า เป็นไป 100% 200% มันเป็นไปไม่ได้อยู่ที่ ตัวแทนของปวงชนชาวไทยที่ทำหน้าที่นิติบัญญัติอยู่ในสภา
ครับ
วันนี้คุณรู้ข้อมูลสื่อมวลชนรู้จักทหารผ่านศึกมากขึ้นอะไรขึ้นเนี่ย คุณจะเชิญเราไปชี้แจงยังไงเราก็ยินดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าคุณลงมติว่าไม่เห็นด้วยแล้ววันใดวันหนึ่งคุณเอางบประมาณแผ่นดินอันเป็นภาษีหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชนคนไทยไปใช้ในทางที่สิ่งไม่ถูกไม่ต้องวันนั้นคุณจะไม่มีแผ่นดินจะยืน
ครับ
จริงไหม
ครับจริงครับทีนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ครับ
การรวบรวมเอกสารเนี่ยนะครับในส่วนของชมรมหรือสมาคมเนี่ยโอเคนะครับเขาสามารถจัดเก็บเอกสาร แสดงความคิดเห็นเนี่ยได้นะครับทีนี้มันมีพี่น้องทหารผ่านศึกแล้วก็พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่เขาเห็นด้วยแล้วเขาอยากจะปริ้นแล้วไปกรอกเนี่ยสามารถส่งเอกสารเฉพาะตัวไปที่ไหนได้ครับผม
ที่002เลยครับตามที่อยู่ที่ให้ไว้เลยครับ
ครับ
อย่างพี่น้องประชาชน ยกตัวอย่างอย่างเมียเราอะ
ครับ
เมียเราเขาอาจจะไปตลาดนัดเขาไปรู้จักไม่ค้าเนี่ยเขาถือติดตัวไป3 ใบ 5 ใบเขาไปขอแล้วก็เอามาให้เราหรือจะส่งตรงมาที่ผมใส่ซอง10 ใบ 20 ใบใส่ซองส่งไปรษณีย์มาให้ผมเลยก็ได้
ครับ
ยินดีเลยยินดีเลยต้องการแบบนั้นด้วย
ครับ
ครับ
โอ้ได้ครับจะได้เผยแผ่จะได้ ประชาสัมพันธ์เพราะว่าพี่น้องทหารผ่านศึกของเราส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้อยู่ในชมรมไม่ได้อยู่ในสมาคมแต่ว่าเขามาฟังรายการเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเพราะว่ารายการของผมตอนนี้มีคนที่ติดตามอยู่ประมาณสัก220,000แล้วก็มีคนแวะเวียนเข้ามาชมรายการเนี่ย40 ล้านคนครับผมถือว่าเยอะมาก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วก็ถือโอกาสอันนี้ฝากแล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนที่รักและเห็นใจพี่น้องทหารผ่านศึก ที่เคยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาในอดีต วันนี้เขาแก่เฒ่าอายุเยอะเขาลำบากต้นทุนคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ
คนต้นทุนดีก็เอาตัวรอดไปก็ไม่น่าเป็นห่วง แต่คนที่ยังลำบากอยู่ท่านจะปล่อยพวกเขาเหล่านี้ให้อยู่ตามยถากรรมเหลือในขณะที่ท่านช่วยได้เพียงแต่กรอกชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวของท่านเซ็นชื่อข้างล่าง ให้กับตัวแทนของเราใครก็ได้คนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้รวบรวมส่งมาให้002 002จะทยอยนำเข้าสภาด้วยตัวเอง
ครับ ครับ ได้ครับ
นั่นแหละ
ครับก็ขอขอบพระคุณ002อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ